เฮายังบ่อิ่มเลยนี่เฮายังมาต่อด้วยนมสดนมปัง พุงเฮายังสวดบ่พอ
นั่น โกโก้ banana smoothie
แม่น้อยสั่งเอ่อแม่น้อยสั่งเป็น
โกโก้
ปีโป้ปั่นนมสด
banana smoothie มาอะไรอ่ะ
โกโก้ร้อนนะ พี่บาสเอาไม่ไหว โกโก้ร้อนอร่อยวะ
ไอ้ banana ไม่เอาอะไรใช่ไหม
โกโก้ร้อน
มันร้อนมากไหม
อร่อยอ่ะ
สอง
ขนม
มามิมามิเอาอะไร
สั่งขนมแล้วบ่ตา
หนึ่งสอง
โอ้ยไปบ่ฮอดไปบ่ฮอดติดพุง
กินอะไรเดี๋ยวสั่งบอก กินนมเนาะนมสดเนาะ
บัสอย่ามาขำกันเอง
ขนมไหม
ไม่ได้นะ
เอาอะไรสั่งมาเลย
ช็อกบาบาน่าภูเขาไฟอีกแหละ
สังขยาชาไทยดีกว่า สังขยาชาไทยหนึ่ง
เอานมสดหนึ่ง
นมสดอะไรอีกล่ะ นมร้อนนี่
นมร้อนของพี่ตาแล้วใช่ไหม
แมน
เออแล้วก็เอา เนยนมให้พี่ยุทธ ขนมปังเนยนม
เนยนม
หนึ่ง
หนึ่ง
เออ
พี่ยุทธเอาอะไร
นี่แหละพี่ยุทธกินนมนมกับพี่ตา
น้ำ นมร้อนนี่
กินนมกินนมพี่ตา
อ่ะเปิดมาบีบออกมา
กินด้วยกัน
ไปเอาไป
นี่บ้านเขาบอกว่าอิ่มแต่ขนมปังอร่อย
นี่ ลูกฝุ่นคืออะไรวะ
ฮะ
ส่วนคือใส่
ช็อกนูเทลล่าปะ
ช็อกโกแลต
มาเอาอันนี้ดีกว่าไอ้
เอียง
เผาน้ำพริกหยองโอ้เผาน้ำพริกหยองหมูหยองน้ำพริกเผา
บ่เอาดอกพอน้ำพริกยองนะ
ก็แซ่บบ่
บ่ไม่กระจงกินนักสลานี่หว่าจะว่า
แมนนี่นี่ภาษานี่ไปแล้ว
เสียมาเอาน้ำพริกยองให้อย่างอันนั้นคืออะไร
ชาไทย
อ่ะ
เออ ก็พี่ยุทธก็เนยนมแล้วไง
แมน
ก็พริกหยองให้นั่นน้อย
ไม่ไม่เอาเปลี่ยนแล้วงั้นอ่ะเอาช็อกบานาน่า ภูเขาไฟ
โอ้ยนี่เธอคู่เขาไฟอีกนะ
บา
เอาช็อกบานาน่าภูเขาไฟ
ภูเขากินไงปะ
ภูเขาไฟก็คือใส่นั่นนะ
โอ้ยบาสเอ้ยนี่เอา
เขา
ลอกเลยลูก
ในเรียนหนังสือ
บอกให้เรียนให้เรียนไม่เรียนเอาไก่แรกออกเหรอ
ได้ผัวตั้งแต่มสาม
<laughs> กูเหรอเบื่อเด้
พ่อไปส่ง
เอาเอาไหม เดมาในมือเนี่ยเอาไปไกลกันแท้ เอาเอามาสันสัน
อุ้ยบ้าตายแต่ละวัน
อ่ะ อึดเบียก
อยากกินร้อนๆอย่าเป่าเด้อบอกลูกค้าเนี่ย
อันนี้น้ำตาลนะครับ ถ้าไม่พอบอกได้
ปีโป้ปั่น
พี่ยุทธเด้สั่งหยังล่ะ
กินนมสด
เออ
นมร้อนอ่ะ
นมมันนมเมียเหี่ยวโอ้เมีย
อัน
กินนมบ้าน
นม <laughs> นมแห้งบ่เมียอันเมียเลยสั่งนมสดให้นี่
เกือบตาย
โอ้บอกว่า
เอาไหม ของผู้ใดโอ้ของ
หมูกระทะ
พงอันนั้น
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยว ทวนซื้อก่อนลืม
ขออภัยเด้อ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปขึ้นเนาะ
อัน กินเลยลูก น่ะทายแต่อันอาทายแต่อันนี้
พี่ยุทธไปไหนบริหากเนาะ
ไม่ครับไม่
ช็อกบานาน่าภูเขาไฟด้วยดิเด้อ
มามาเอามาเนี่ย ใช้มือให้นะ
ช็อกบานาน่าภูเขาไฟ
เอาหันมา เอาพี่ยุทธเอาสู้หนันหันหน้าแงกมา งวกมางวกมา โอเค เอาจับเลย มาเร็ว
มามาแล้ว
นะแล้ว
บ่รู้ดอกลูกมันสิถือข้าเจ้าน้ำเขาหันหลัง
มาสั่งอะไรวะ
โกโก้
โกโก้ร้อนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
น่าจะโกโก้ร้อนนะ
เนี่ย
สักครู่ คอยากแล้ว
เฮียแล้วมันนี่ไม่ได้กินไหม
บอกแล้วอย่าสั่งร้อนกว่าจะได้กินมันก็เย็นพอดี
แล้วของใครอีกแก้วหนึ่งโกโก้ร้อน
ซิมก่อน
มีโกโก้ร้อนใช่ไหม เหมือนกับพี่บัส
งามเนาะงามเนาะเอาไทยนี่กันจังหน่อย
เอาน้ำตาลไหม
นี่เด้ลูกแท่งลงนี่
ไม่น้ำตาล
นี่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 หูมัน
เอางวกมางวกมา หน่อยงวกมา ห้องอันไปทางบาทในนี้หนึ่ง หน้าหน้าเออหน้าหน้าหน้าเฉยๆ โอเคละ
อันนี้ของพี่ยุทธนะพี่ต้าสั่งให้พี่ต้าบอกว่าพี่ยุทธชอบอันนี้เลยสั่งให้อันนี้
อ่าเนี่ย
พูดดี
แน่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 
พูดดี
ยี่สิบ
ส่งเสริมดิ
เอากี่เปอร์เซ็นต์ดีเอากี่เปอร์เซ็นต์ดีตระกูลนี้ครอบครัวนี้
แก
ไปไปไหนน่ะ
ฮะ แกแกจะพ่วงทั้งอะไรนะกรุงเทพ
เอาเที่ยวยี่ห้าล่ะ
จะจะรับหมดเลยเหรอ
<laughs> รับทุกคดี
ตัว
ปีโป้ปั่น
อืม อืม
อะไร ไหนป้าได้ยังไม่ใส่
ปีโป้ปั่นอร่อย
แม่น
แซ่บบ่
ซิมบ่
บอ
น้ำตาได้แล้ว
ได้ได้
ซิมบ่ แซ่บเลยล่ะ
แซ่บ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 แซ่
ไม่หวานอ่ะ
บ
มันบ่ละบ่หวานแห้ง
ไม่บอกว่าฝนตกเป็นฝนหัก
นี่พี่พงษ์กินเลย
อ่ะมาแล้วพงซอยอาได้นี่
มีอะไรฝนมันตกอยู่ไหน
โจ๊กเลย
เอาก็มาตั้งหลายเทื่อและเบิด
เมื่อนี้ก็ย่านอยู่ย่านฝนเล่นเพื่อน รอดแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรครับเข้าไปดูแล้วเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วเก็บพระอะไร
ไม่ตก
ไอ
เปิดไฟไว้ให้แล้วครับ
ตอนที่โทรให้ตาโทรอะ
อืม
บ้านพานกำลัง
หายัง
กระเซาะกระเซิง
ชาไทยอร่อย
ว่าลูกบ่ไหว
บ่มา อันนี้อร่อย
อันนี้จิ้มได้จิ้มได้นี่จิ้มจิ้มได้
ไม่เลี่ยน
อืม ชาไทยอร่อย
เหรอ
มาถือให้นะเดี๋ยวให้ได้แถวอะไรรูปแบบ
เรียกตัวเด้
อืม มันไม่หวานมาก
อืม
กำลังดี
เหมือนกับโรตีเรากินวันเนี้ย
เดี๋ยวไปหน้าเซเว่นกันนะ ไปชั่งน้ำหนักกัน
อุ้ยไปปตทดีกว่า
น้ายังไม่ฟื้นเลยพี่ยุทธ ว่ามันเป็นตายขึ้นเลยเว้ย
กินมาอีกบอขึ้นนี่
ตื่นเช้าขึ้นมาอัน
มื้ออื่นวัดแต่ร่มแล้วได้เลยเหรอ
เห็นไอ้กับข้าวน้าซื้อไอ้หมกไก่ใส่หัวปีกับไส้ย่างนะ ไปกินอยู่เฮือนเด้อ
คือเป็นเป็นเป็นปอบแล้วดิ
แต่บอยพง
ส้มตอนอีกเด้
ส่วนตอนนี้กินบ่ได้ กำลังเฮ็ด
พรุ่งนี้ก็บอกว่า
ผิวดมอ่ะ
อันอยู่บรรยากาศ แม่นแหละเอียงก่อน ดอนอุดมเอียงสักอย่าง
สีอุดม
ชิมเนี่ย
เออ
อันนี้อร่อยบาท
เดี๋ยวครับไปทีละอย่าง อืม
เมื่อกี้ทำขาดทุนไปแล้วกล้วยภูเขาไฟหล่น
กล้วยเอามาแล้วมันบ่ตา
รอบนี้
ของฝากไว้กับแม่ค้าขายผักกล้วยสองหวี
เอาค่ะลูกอันดิบน่ะ
เออ
อืม
ดับเพื่อนถุงบาท
อันเดียวบ่มันสองหวีเด้จ้ะ
ไม่เห็นมีเดียว
เขาเรียกโอนจินมั้ง
โอ้ยว่างไว้ตรงร้านแม่ค้า
เห็นวีเดียว
ไม่ใช่ถุงนั้นสามถุงน่ะกูเอามาหมด
กล้วยกับบักม่วง อืม บักม่วงนั่น
เดี๋ยวลงรถก็รู้ ลงรถก็รู้
จำได้บ่ ไอ้ตาไป
อืม
ถือบอกของถุงอย่างน่ะมันหายไปเลยอ่ะ
เออ
มันคือหาย
อันนี้กล้วยกับบักบักม่วง
อันนี้ของพี่ประมาณ
ไม่เป็นไร